สวัสดีครับญาติโยมทุกท่านในคลิปนี้ อาตมาจะพูดถึงเรื่องของการเข้าใจนะครับความเข้าใจเนี่ย ใครที่มาในแนวการเห็นสมมุตินี้แล้วนะครับการเห็นธรรมด้วยการเห็นเป็นอนัตตาสุญญตาหรือว่าตัดความเป็นตถตาหรือว่าในแนวที่อาตมาชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับ ถ้ายังเกิดความไม่เข้าใจก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติครับ ฟังไปให้หลากหลายเลยนะครับ ฟังไปให้หลากหลายฟังไปในหลายๆมุมมีหลายๆอาจารย์ที่ท่านเก่งๆนะครับโดยเฉพาะที่เป็น อาจารย์ของอาตมาอีกทีนะครับก็คือท่านอาจารย์แดงกีตาร์หรืออาจารย์แดง ธรรมะนะครับคุณโยมไปฟังได้เลยนะครับอาจารย์แดงแล้วก็ อาจารย์สุดสอนวิชัยเนี่ยนะครับ คือฟังไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราเข้าใจใช่ไหมครับ มันไม่ได้เข้าใจจากที่ไหนเลยนะครับมันก็เข้าใจจากไอ้ที่ฟังนั่นแหละ แต่ไอ้วันที่ไม่เข้าใจเนี่ย ฟังเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยวมันก็ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่ถึงเวลามันจะเข้าใจนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยไม่ได้ฟังหยุดไปงั้นนะ อยู่ดีๆตื่นเช้าขึ้นมาวันหนึ่งเข้าใจเฉยเลย เข้าใจไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ ฟังไปแบบสบายๆคิดตามไปก็ให้รู้ว่าเอ้ยเรากำลังคิดนะอะไรไป คิดไป เห็นความคิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆว่า ทำไมเราถึงต้อง เรียนเราเรียนรู้เรื่องสมมุติแล้วทำไมเราจะต้องเรียนที่จะลืมสมมุติก็เพราะว่าไอ้ที่เราเรียนสมมุติเนี่ย มันมาจากภาษาสมมุตินี่นะเราก็คิดของเราไปเรื่อยๆไต่ตองสรุปไปเรื่อยๆให้กระบวนการทางธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการนั่นแหละครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปรีบบังคับไปข่มความคิดให้ตัวเองรีบเข้าใจนะครับปล่อยไปเรื่อยๆนะครับพยายามฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆในสไตล์ของเราว่าเราจะเข้าใจมันไปได้แบบอย่างไรอย่างไงอย่างไรนะครับ ถ้ายังไม่ใช่เป็นการหลงทางไปยึดว่าโลกว่างนะครับ ก็ถือว่ายังไม่อาการหนักนะครับเพราะว่าถ้าถือว่าโลกว่างเนี่ยจริงๆโลกคิดว่าโลกว่างก็ยังไม่อาการหนักนะครับ ก็ถือว่า เป็นไปตามครรลองได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าไปแล้วไม่กลับมาเลยเนี่ยก็ถือว่า ไม่ใช่นะครับ การเห็นความว่างการเห็นว่าสิ่งทั้งปวงว่างเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินไปแล้วมันเป็นการเชื่อไปแล้ว มันจึงต้อง ใช้ความเข้าใจในยกสุดท้ายเนี่ยแหละครับ เมื่อเข้าใจถึงความว่างก็ไม่ได้ไม่ว่างก็ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือเราจะไม่ไปพยายามปฏิบัติอะไรเพื่อข่มจิตใจตัวเราเพื่อให้ได้อะไรมาตามความหมายในภาษาสมมุติ ตรงนั้นแหละครับเราต้องเข้าใจเองครับเราต้องเข้าใจเองครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจเราก็จะพยายามไปข่มความคิดให้ได้มาซึ่งความว่างว่ามันว่างนะไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่มีความหมายหรอกมันว่างเอ๊ะทำไมเรายังไปสนใจมันอยู่อีกนะเราต้องเห็นมันเป็นความว่างสินั่นแหละครับมันกลายเป็นมีตัวเรามีหูไปได้ยินเป็นของเราเป็นเสียงของเราเป็นเราครอบครองความไม่พอใจนั้นแล้วเราจะต้องกำจัดมันนั้นอันนี้แหละครับ ที่มันจะกลายเป็นความไม่เข้าใจไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น สบายๆเลยครับ ฟังไปเรื่อยๆปล่อยความคิดให้มันเป็นที่มันเป็นนั่นแหละครับโกรธก็ให้มันปรากฏให้เราชัดเจนให้มันรู้ไปเลยโกรธไปเลย แล้วก็ค่อยเข้าใจไปเรื่อยๆว่าไอ้เรื่องที่โกรธนะมันไม่ใช่เรื่องที่คิดนะครับ เข้าใจไปอย่างนี้ ในคลิปนี้อาตมาต้องการจะพูดในประเด็นที่ว่า ไม่ต้อง เรียกว่าอะไรไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไป ข่มความคิดหรือไม่ต้องไปพยายามเพื่อให้มันแบบเข้าใจนะครับถ้ายังไม่เข้าใจ เพราะเมื่อถึงวันเวลาที่เข้าใจมันจะเข้าใจเองเลยครับ แค่เสพคบกับมันไป เสพคบกับมันไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาเข้าใจธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันเองครับเราไปทำอะไรกับมันถ้ามันยังไม่ถึงเวลาของมันมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาครับ จนมันเกิดขึ้นมาเองนั่นแหละครับมันเข้าใจเองวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเองเราเข้าใจเอ้ย เฮ้ยเข้าใจแล้ว แค่นั้นเองนะครับเพราะไอ้คำว่าความเข้าใจมันก็ปรุงแต่งเราก็รู้กันดีถูกไหมครับแต่สภาวะความเข้าถึงเนี่ย มันต้องใช้ การเพาะบ่มทางธรรมชาติซึ่งบางคนเนี่ยเข้าใจได้เร็ว ก็ดีไปนะครับ บางคนเข้าใจได้ช้า ก็ ต้องรอกันสักนิดนึงก็ไปว่ากันนะครับถือว่า ให้ อยากจะให้ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆนะครับ ฟังไปเรื่อยๆอย่างที่อาตมาพูดมานะครับฟังท่านอาจารย์แดงฟังท่านอาจารย์สุดอะไรเนี่ยนะครับท่านอาจารย์สุดอาจารย์แดงคิดว่าทุกคนที่มาฟังแนวนี้เนี่ยก็คงจะรู้จักท่านทั้งสองดีนะครับ ก็ให้ ฟังให้ครบนะครับมีใครมาพูดแนวนี้ก็ถือซะว่าเขาพูดอะไรเราก็แค่ฟังไปแล้วก็พิจารณาดูใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะมาบอกคุณโยมว่าหากยังคิดว่าตัวเองยังไม่เข้าใจเนี่ย ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับ ถือซะว่า เดี๋ยวมันเข้าใจเองครับ เมื่อถึงเวลาที่มันจะเข้าใจมันจะเข้าใจเอง และไอ้ที่เวลาเข้าใจมันไม่ได้เข้าใจจากใครมาพูดใหม่ๆเลยมันก็เข้าใจจากไอ้ที่ฟังเก่าๆนี่แหละ <laughs> มันก็เข้าใจจากไอ้บทเดิมๆที่ฟังมา100 รอบแล้วน่ะ ไอ้100 รอบเนี่ยฟังไม่เข้าใจนะแต่พอไอ้100 รอบ101เนี่ยมันเข้าใจครับมันเป็นอย่างนั้นครับ ลองดูครับไอ้คลิปไหนหรือว่าตรงไหนที่เราคิดว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องเข้าใจมันเนี่ย หรือว่าที่เข้าใจ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่กำลังจะเข้าใจแล้วมันดูเหมือนมันยังไม่เข้าใจมันยังไงยังไงชอบคนน่ะแล้วมันถูกจริตเราน่ะอันนั้นนะครับฟังเข้าไปให้เยอะๆเพื่อมันจะได้เกิดความเข้าใจว่าอ้อ เข้าสักวันหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับใจเย็นๆนะครับขอย้ำตรงนี้เลยว่า ไอ้ที่เข้าใจมันก็ไม่ได้มาประหลาดมาจากไหนหรอกครับมันก็คือไอ้ที่ฟังกันอยู่ทุกวันนั่นแหละครับถึงเวลาเข้าใจมันเข้าใจเองมันจะปึ้งขึ้นมาเองเลยตามธรรมชาตินะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปหาเหลี่ยมมุมอะไรก็ได้นะครับแม้แต่ตัวเราเองนะครับเมื่อเราฟังเนี่ยครับเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราลองพูดกับตัวเราเองก็ได้ครับอัดคลิปไว้แล้วก็อัดเสียงไว้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้เราทำได้หมดแล้วนะครับเราอัดเสียงไว้ แล้วเราก็มาลองเปิดฟังตัวเองพูดนั่นคือสิ่งที่อาตมาทำอยู่บ่อยๆนะครับพอเราเริ่มเข้าใจเราก็อัดเสียงตัวเองเอาไว้แล้วก็มาฟังในยามที่เรา ว่างๆเนี่ยว่า เหมือนกับเราฟังคนอื่นพูดแหละครับแต่เป็นตัวเราพูดเอง นะครับอันนั้นก็เป็นแนวทางการโยนิโสอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจ อย่างแท้จริงตามความคิดของเราก่อนนะครับแท้จริงอย่างไรก็คงจะ ตัดสินได้ไม่ได้นะครับนอกจากตัวเราจะเป็นคนพิจารณาเองว่าแท้จริงอย่างไรนะครับขอสรุปอีกครั้งหนึ่งครับคุณโยมว่า หากคุณโยมยังไม่เข้าใจก็ไม่ต้องตื่นเต้นครับอาตมาบอกได้เลยว่าคุณโยมค่อยๆฟังไปเรื่อยๆเมื่อคุณโยมฟังไปเรื่อยๆเวลาที่คุณโยมเข้าใจนะครับ ไอ้คลิปที่คุณโยมฟังมา100 เที่ยวนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณโยมเข้าใจมันไม่ได้มาจากประหลาดอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะบางทีเนี่ยฟัง100 เที่ยวอาจจะไม่เข้าใจแต่ไปฟังอันอื่น ซึ่งมันมี อะไรที่เราติดอยู่เป้งพอดีมันก็เข้าใจได้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่ฟังไป100 เที่ยวเนี่ยมันจะศูนย์นะครับบางทีฟังไป100 เที่ยวแล้ว ไอ้เที่ยวที่101เนี่ยมันเก็ตขึ้นมามันก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ทำใจให้ล่มๆแล้วก็ศึกษาไปทีละนิดตามจริตของแต่ละบุคคลอาตมาเชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าถึงสภาวะความเข้าใจสัจธรรมอย่างนี้ได้ไม่ยากนะครับเพื่อที่จะได้ สบายใจนะครับเข้าใจแล้วก็สบายใจไม่รู้จะสบายไม่รู้สบายใจอะไรเหมือนกันนะครับแต่เข้าใจก็ถือว่าดีกว่าไม่เข้าใจอาตมาเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ ก็ต้องขอบอกคุณโยมว่าไม่ได้สอนอะไรอีกแล้วนะครับยืมภาษาไทยมาพูด <laughs> ยืมภาษาไทยมาพูดนะครับไม่ได้สอนอะไรอีกแล้ว แล้วก็ ห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธห้ามสรุปห้ามยืนยันฟันธงห้ามปักใจให้ค่าห้ามตัดสิน นะครับเพราะที่พูดมามันมีค่าเป็นศูนย์ เสียงไม่มีความหมายภาษาไม่ใช่ความหมาย ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความเข้าใจ ที่เมื่อมาถามว่าเข้าใจอะไรมันก็บอกไม่รู้เข้าใจอะไรเหมือนกันเข้าใจนะครับคุณโยมครับ เอาละครับอันนี้มันเป็น เสียงอย่างเดียวเราก็ เอาไว้ฟังกันได้เพลินๆนะครับอย่างที่อาตมาได้พูดจริงๆเนื้อหามันมีนิดเดียวนะว่า ทำใจให้ล่มๆไว้ฟังไอ้ที่ฟังไปนั่นแหละครับ100 รอบ อาจจะไม่รู้อะไรแต่พอ101 รอบก็ไอ้ของเดิมนั่นแหละแต่เกิดเข้าใจมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้ที่เข้าใจเนี่ยเข้าใจจากอันเดิมที่เราฟังอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอย่างที่ได้เรียนไว้เอาละครับสมควรแก่เวลาขอเจริญในธรรมทุกท่านครับ